ตอนเปิดร้านเหล้ามอมเมาเยาวชน บาปหนาขนาดไหน
เอ่อการค้าขายน้ำเมาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ พระศาสดาได้ตรัสห้ามไว้ในมรรคมีองค์แปด เป็น หนึ่งในมิจฉาอาชีวะอย่างหนึ่ง นะ ซึ่ง ในความเป็นมิจฉาอาชีวะนั้นก็ชื่อว่า เราประพฤติมิจฉามรรคแล้ว นะ พระองค์บอกกัสสปะสัมมาปฏิปทามีอยู่ มิจฉาปฏิปทามีอยู่นะ ดังนั้นสัตว์เหล่าใดเดินไปทางมิจฉานะ ก็จะเข้าสู่อบายทุกขติวินิบาตนรกนะ ดังนั้นถ้าเราเดินไปในทางสัมมามรรคนะเราก็จะสามารถเข้าสู่สุติโลกสวรรค์หรือเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานได้ ดังนั้นก็อยู่ที่แต่ละคนนะที่จะเลือกเดินไปในทางถูกหรือเดินทางที่ผิดนะ การหวังในการได้มาซึ่งโภคทรัพย์ปัจจัยแต่เป็นในทางของมิจฉาแล้วนะก็เป็นสิ่งที่ไม่ควร พระองค์ได้บอกสอนได้ห้ามเอาไว้ก็ให้เราพยายามเนี่ยมาเดินในทางสัมมามรรคกันนะก็จะได้ ความเจริญ และความรุ่งเรืองในชีวิตของเรา